สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะไปทำนะคะ ภาพของเรานะคะให้เป็นนางแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ใช้แอปอะไรนะคะ แล้วทำยังไง เดี๋ยวจะพาไปทำนะคะ อันนี้คือตัวอย่างรูปภาพนะคะ ที่ภัสไปทำมาแล้วเนาะ เอามาให้ดูนะคะว่า เสื้อผ้าหุ่นเราโคตรเป๊ะหน้าโคตรเป๊ะนะคะ อ่อนเยาว์มากทุกคนยุคนี้นะ ไม่ต้องสวยด้วยมีดหมอค่ะ สวยด้วยแอปค่ะ โหลดแอปมาเลยค่ะ แอปอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดที่ Play Store หรือ App Store ได้นะคะทุกคนแอปที่ใช้นะคะ คือแอปนี้นะนะคะ รูปหน้าผู้หญิงนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวภัสจะวงให้ดูนะคะว่าแอปไหนเนาะเออแอปนี้นะคะ แอปนี้นะ สามารถไปพิมพ์ค้นหาที่ Play Store หรือ App Store ได้เลยนะคะ เมื่อดาวน์โหลดมานะคะ มันจะมีนะคะ มันจะมีฟังก์ชันผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ให้เราเล่นนะคะ เราลองกดเล่นดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันผู้ชายหรือฟังก์ชันของผู้หญิงนะคะ เราลอง generate กันดูนะคะ ทุกคนว่าหน้าตาเราแบบผู้ชายเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รูปแบบของผู้หญิงนะคะ มันจะเป็นแบบไหนนะคะ ลองจิ้มกดดูได้นะคะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปมาใหม่นะคะ มันจะให้เราลงทะเบียนด้วย Google นะคะ หรือว่า Facebook แล้วก็กดตามขั้นตอนของเขาไปนะคะ แล้วเราก็กดบวกรูปภาพหรือว่าถ่ายภาพหน้าตรงของเราขึ้นมานะคะ แล้วครั้งถัดไปครั้งต่อไป เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มหน้าเรานะคะ นี่คือชื่อเต็มเนาะชื่อเต็มของแอปนะคะ ที่ภัสวงเมื่อกี้นะคะ เราก็ดาวน์โหลดรูปนะคะ ต้นฉบับรูปหน้าเราอะไว้เลยนะคะ แล้วครั้งหน้าที่เราเข้าแอปมา เราไม่จำเป็นนะคะ ที่จะโหลดตลอดนะคะโหลดหน้าตลอดหรือเราอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะ อยากจะเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนได้แต่คือหน้าเนี้ยที่ภัสลงไว้เนี่ยมันก็คือเขาโครงหน้าตัวเองอยู่แล้วก็เลยไม่เปลี่ยนนะคะ เราชอบชุดไหนสไตล์ไหนแบบไหน เราสามารถจิ้มเข้าไปดูได้นะคะ ว่าสไตล์นี้ชอบไหม ถ้าชอบเราก็กด Save Image ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ลองเล่นดูนะคะ มันเล่นได้แบบหลายรูปแบบมากๆเลยทุกคนหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบเขาจะมีสามชุดสามแบบสามสไตล์ให้เราเลือกนะคะ ลองปัดปัดดูนะคะ ถ้าเราต้องการนะคะ เราชอบเราก็กด Save Image นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะลองเซฟให้ดูนะคะ พอเรากด Save Image ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดโอเคนะคะ แล้วก็ไปดูที่นะคะแกลเลอรี่ของเรานะคะอ่าเห็นไหมคะมาแล้วนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะคะ แอปนะคะ แอปนี้แหละ เดี๋ยวจะพาไปดูชื่อเต็มๆที่ Play Store นะคะ อ่านี่นะคะ ชื่อแอปอันนี้แหละนะคะ